มวยโบราณน่ะมันเรื่องไสยศาสตร์ชัดๆ พ่อครูของแกยังหาเงินด้วยการหลอกลวงพรรค์นั้นอยู่อีกเหรอ เสียงตะโกนดังลั่นสะท้านไปทั่วเวทีแข่งขันระดับนานาชาติ ทันใดนั้นบรรยากาศก็พลันเย็นเยียบราวกับถูกแช่แข็ง ผู้ที่เอ่ยคำนั้นคือ อสูรร้ายจากเยอรมัน ไฮริชเขาสูง 190 ซม หนัก 120 กก เป็นถึงแชมป์โลกผู้มีร่างกายดุจเหล็กกล้า ในวงการคิกบ็อกซิ่งของเยอรมัน เขาถูกขนานนามว่าเป็นชายผู้ไร้พ่ายด้วยสถิติชนะถึง 92%เรียกได้ว่าเป็นประเภทที่จะอัดคู่ต่อสู้ทุกคนให้ร่วงโดยไม่สนหน้าอินโซหน้าพร และเจ้าคนแบบนั้นกำลังยืนพ่นคำดูถูกใส่คนไทยเพียงคนเดียวที่อยู่ตรงหน้า และที่สำคัญกว่านั้น คู่ต่อสู้ของเขาคือเด็กสาวอายุเพียง 16 ปี ชื่อว่า อัญชัน เสียงฮือฮาดังมาจากฝั่งผู้ชม นั่นมันเด็กไม่ใช่หรอ อันตรายเกินไปแล้ว ก็คงไม่แปลกที่จะคิดแบบนั้น รูปร่างของอัญชันดูผอมบาง ใบหน้ายังคงมีเค้าของความไร้เดียงสาหลงเหลืออยู่ แถมเธอยังไม่ตั้งท่ามวย ไม่แม้แต่จะกอดดอก แค่ยืนตัวตรงแนวเท่านั้น ใครเห็นก็ต้องคิดว่านี่มันไม่ใช่การต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อเลย แต่ตอนนั้นแหละ ขนชันลุกซู่ขึ้นมาเลย ทำไมกันน่ะหรอ เพราะแววตาของเธอ ในดวงตาของเด็กสาวคนนั้น มันมีประกายแสง ราวกับว่าคนที่ถูกดูถูกไม่ใช่ตัวเธอเลยสักนิด นี่ได้ยินไหม พ่อครูของแกชื่ออะไรนะ บุญมาเหรอที่บอกว่าใช้มนต์คาถาทำคนกระเด็นได้น่ะ มันเรื่องแหกตาทั้งเพ ไฮริชพูดพลางหัวเราะแล้วใช้คางชี้ไปที่อัญชัน ก่อนจะชี้นิ้วไปยังกล้องจากโซเชียลมีเดียของผู้ชม เฮ้ ถ่ายไว้เลย ฉันจะทำลายสำนักต้มตุ๋นของพวกแกให้คนทั้งโลกได้ดู ทั้งสนามเริ่มส่งเสียงอืออึง โซเชียลมีเดียลุกเป็นไฟ นี่มันไม่ใช่แค่การยั่วยุ แต่เป็นการหมิ่นประมาทกันชัดๆ เขาดูถูกชื่อเสียงของพ่อครู ทำไมฝั่งไทยไม่มีใครห้ามเลย แม้แต่นักข่าวก็ยังหยุดชะงัก บรรยากาศตึงเครียดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่อัญชันกลับไม่พูดอะไรเลย เธอยกมือขึ้นไว้อย่างสงบและนอบน้อม ไฮริชเห็นดังนั้นก็หัวเราะเยาะอะไรวะ โดนล้างสมองมาหรือไง กันไว้งั้นหรอ นั่นมันสันดานทาสที่แสร้งทำเป็นศิลปะการต่อสู้ต่างหาก เดี๋ยวฉันจะอัดแกให้ละเอง พร้อมกับความเชื่องงมงายของแกด้วย พอพูดถึงขนาดนั้น เสียงโห่จากผู้ชมก็ดังกระหึ่ม พูดเกินไปแล้ว ทำไมถึงพูดขนาดนั้น หยุดนะ แต่อัญชันกลับไม่ขยับแม้แต่ก้าวเดียว และภาพนั้นเองที่ทำให้บรรยากาศของผู้ชมเริ่มค่อยๆ เปลี่ยนไป เด็กคนนั้นไม่ได้โกรธเลย หรือเธอกำลังเก็บกดความโกรธเอาไว้ ไม่ ไม่ใช่ เธอกำลังสะกดมันต่างหาก ในโซเชียลมีเดียมีคนเขียนไว้ว่า นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่คือการปะทะกันของศักดิศรี ถ้าเธอแพ้ศิลปะการต่อสู้ของไทยอาจจะจบสิ้น ได้โปรดเถอะอย่าแพ้นะ แต่ไฮริกไม่ได้รับรู้ถึงบรรยากาศนั้นเลย เขายังคงยั่วยุต่อไป จนกระทั่งเขาพ่นคำพูดนั้นออกมา ฉันจะไปล้มพ่อครูของแกเอง ตาแก่นั่นมันไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้แล้ว มันคือธุรกิจหลอกลวง วินาทีนั้นเอง หลังของอัญชันก็ยืดตรงขึ้น ในแววตาของเธอมีประกายแสงวาบขึ้นมาเส้นหนึ่ง มันไม่ใช่ความโกรธไม่ใช่ความเศร้า แต่มันคือ ความเด็ดเดี่ยว ที่จะปกป้องชื่อเสียงของพ่อครูในฐานะศิษย์ทั้งสนามเงียบกริบ และระยังเริ่มการแข่งขันก็ดังขึ้น เอาล่ะ คุณเองก็มาเป็นพยานรู้เห็นจุดจบนี้ไปพร้อมกันเถอะ ไม่ใช่จุดจบของเรื่องโกหก แต่เป็นจุดจบที่จะแสดงให้เห็นถึง ความจริงจัง ของผู้ที่มีศรัทธา อัญชันมาถึงศาลาฝึกในเวลาตี 4:30ท้องฟ้ายังไม่สว่างเสียด้วยซ้ำ เธอเดินเท้าเปล่าบนพื้นไม้ซักที่เย็นเฉียบ แล้วนั่งลงในท่าขัดสมาธิอย่างสงบนิ่ง ศาลาที่ว่างเปล่า มีเพียงแสงอรุณรุ่งที่ส่องผ่านเสาไม้เข้ามา ราวกับว่าแสงนั้นกำลังกลั้นหายใจอยู่ อัญชันหลับตาลง ค่อยๆ ปรับลมหายใจให้สม่ำเสมอ ปัดเป่าความคิดฟุ้งซ่านออกไป สูดเอาเพียงอากาศที่อยู่ตรงหน้า การฝึกฝนเริ่มต้นขึ้นแล้วในที่ที่ไม่มีใครมองเห็น ผู้ที่สอนเช่นนั้นคือชายชรานามว่า พ่อครูบุญมา ไม่มีใครรู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่กันแน่มาหลายสิบปีแล้ว แต่ภายนอกเขาก็เป็นเพียงตาแก่ธรรมดาคนหนึ่ง หลังก็ค่อม เสียงก็เบา แต่แววตาของเขากลับมีความคมกริบที่สามารถเปลี่ยนบรรยากาศได้ในพริบตา วันหนึ่งอัญชันเคยถามเขาว่า ทำไมพ่อครูถึงไม่พยายามที่จะแข็งแกร่งขึ้นหรอคะ เขาตอบกลับมาว่า ความแข็งแกร่งน่ะ ไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการยืนหยัดอย่างมั่นคง โดยไม่โกธา ไม่อ่อนไหว และไม่หนีไปไหน คำพูดนั้นยังคงฝังลึกอยู่ในใจของอัญชันมาตลอด สมัยมัธยมต้น เธอมักจะถูกล้อเลียนอยู่เสมอ มวยโบราณคืออะไร ไม่เห็นมีท่าอะไรเลย ไม่ได้ออกอาวุธด้วยซ้ำ เรื่องแบบนั้นมันจริงเหรอ แม้แต่ในคาบพละศึกษา เวลาที่เธอแพ้ชักเย่อก็จะถูกหัวเราะเยาะว่า อะไรกัน ไม่ได้ฝึกศิลปะการต่อสู้หรอกหรอ แต่อัญชันก็ไม่เคยโกรธเลย ไม่สิ ต้องบอกว่าเธอโกรธไม่ได้ต่างหาก ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพราะเธอเชื่อว่าการรักษาคำสอนของพ่อครูคือส่วนหนึ่งของการฝึกฝน หากไร้ซึ่งความเคารพนั่นก็ไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้แล้ว พ่อครูบุญมาย้ำคำนี้เสมอ ต่อให้ฝึกฝนวิชาจนช่ำชอง แต่ถ้าจิตใจว้าวุ่น ก็เป็นได้แค่นักเลงข้างถนน ด้วยเหตุนี้ อัญชันจึงฝึกฝนเพียงลำพังทุกเช้า ฝึกการหายใจ ฝึกการยืน ฝึกการมอง เป็นการเคลื่อนไหวที่คนอื่นเห็นแล้วอาจจะหัวเราะว่าทำอะไรของเขานะ แต่สำหรับเธอแล้ว ทุกวินาทีคือการต่อสู้ ไม่มีหยาดเหงื่อ ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงกระทบใดๆ มีเพียงการยืนหยัดอย่างสงบนิ่ง นั่นคือการฝึกฝนของอัญชัน ไหวแม้ไม่มีใครมองเห็น มีวินัยในตนเองแม้ไม่ต้องเอาชนะใคร มีเพียงพ่อครูของเธอเท่านั้นที่เฝ้ามองภาพนั้นอยู่เสมอ อย่าเอาชนะด้วยการแข่งขัน ต่อให้ชนะด้วยวิชา แต่ถ้าแพ้ด้วยจิตใจ นั่นคือการประจานความน่าอับอายของตนเอง อัญชันพยักหน้ารับ หลังจากนั้นไม่นาน เรื่องการแข่งขันศิลปะ การต่อสู้นานาชาติก็เข้ามาถึง เธอใช้เวลาคิดหนึ่งคืนว่าจะเข้าร่วมดีหรือไม่ ถ้าเพื่อตัวเอง เธอคงไม่ไป แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องแบกรับชื่อของมวยโบราณสายครูบุญมาไว้ มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เธอไม่ได้ไปเพื่อเอาชนะด้วยวิชา แต่ไปเพื่อปกป้องชื่อเสียงของพ่อครูอย่างเงียบๆ ในวันนั้น กลีบดอกลีลาวดี ยังคงโปรยปรายลงมาในศาลาฝึกเช่นเคย กลีบหนึ่งลอยมาเกาะบนบ่าของอัญชันที่กำลังนั่งอยู่บนพื้นไม้ ทันใดนั้น พ่อครูก็เอ่ยขึ้นมาว่า ตราบใดที่เจ้าไม่เคลื่อนไหว ก็ไม่มีใครทำลายเจ้าได้ จงยืนหยัดดุจสายลม จงรับมือดั่งสายฝน แต่อย่าได้กลายเป็นสายฟ้าฟาด อัญชันพยักหน้าอย่างเงียบงัน ในเช้าวันนั้น เธอก็ยังคงไหว้ครูโดยไม่มีใครเห็นเช่นเคย ก่อนจะหยิบดาบไม้ขึ้นมา และตั้งท่าอย่างช้าๆ การตั้งท่าแบบไม่ตั้งท่า นั่นคือท่าครู แรกและสุดท้ายที่เธอได้รับมา นอน ที่แห่งนี้มีเด็กสาวคนหนึ่งอยู่ เธอไม่โดดเด่น ไม่ส่งเสียงดัง ไม่โกธา เป็นเพียงนักสู้ไร้นามที่ยืนหยัดอย่างเงียบๆมาโดยตลอด แต่ฉันเชื่อนะ ฉันอยากให้คนนี้ชนะจริงๆ เสียงสัญญาณเริ่มการแข่งขันดังขึ้น เพียงชั่วพริบตาก่อนหน้านั้น ไฮริชหมุนหัวไหล่เสียงดังกรอบ ก่อนจะถ่มน้ำลายลงพื้นและพูดขึ้น เอาล่ะ พร้อมให้ฉันขยี้ศิลปะการต่อสู้จอมปลอมของแกหรือยัง ไม่มีคำตอบ อัญชันเพียงแค่หลับตาลงอย่างสงบและปรับลมหายใจ เหมือนกันเหรอ ช่างเถอะ เดี๋ยวพอแกล้มลงไปแล้วจะถามอีกที หมัดแรกที่ปล่อยออกมาคือหมัดเหล็กกล้า ราวกับจะฉีกกระชากอากาศ พุ่งตรงเข้ามาที่ใบหน้าของอัญชัน แต่มันไม่โดน ไม่สิ มันดูเหมือนจะโดน แต่ร่างกายของอัญชันกลับไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย ราวกับหมัดนั้นชกผ่านสายลมไปอย่างว่างเปล่า เมื่อกี้ มันอะไรนะ ใครคนหนึ่งในหมู่ผู้ชมพึมพำ ก็โดนแล้วนี่ ทำไมไม่ล้ม ไม่ ไม่ใช่โดนแล้วลื่น แต่เธอปล่อยให้มันไหลผ่านไปต่างหาก วินาทีต่อมา ลูกเตะของไฮริชก็ส่งเสียงหวีดหวิว ทั้งเตะต่ำ เตะเข่าความเร็วสูง และลูกเตะจากเอว เป็นท่วงท่าที่สมบูรณ์แบบจนเทรนเนอร์ของเขาต้องตะโกนชม แต่ถึงกระนั้น อัญชันก็ยังคงหลบหลีกได้ทั้งหมด ราวกับว่าเธอสามารถมองเห็นระยะห่างที่ปลอดภัยได้ แม้จะแค่เส้นยาแดงผ่าแปดก็ตาม ยังไม่ทันตั้งท่ามวยเลย ตัวอักษรบรรยายสดปรากฏขึ้นบนโซเชียลมีเดีย เดี๋ยวนะ หรือว่านั่นคือการตั้งท่า มันคืออะไรกัน เหงื่อเริ่มผุดขึ้นบนหน้าผากของไฮริช อะไรของแกล้อกันเล่นหรือไง อัญชันยังคงยืนนิ่ง ไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย เพียงแค่ขยับร่างกายเล็กน้อยราวกับกำลังเชื้อเชิญสายลม ถ้าไม่อยากสู้ก็ล้มไปซะสิวะ เสียงตะโกนของไฮริชสั้นสะเทือนไปทั่ว หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นเหมือนสัตว์ป่า ทั้งผลัก ทั้งจับ ทั้งรัด ทั้งแตะ ทั้งกระโดด มันดูเหมือนการรุมทำร้ายมากกว่าการแข่งขัน ผู้ชมต่างตกตะลึง หยุดสิ อันตรายเกินไปแล้ว ทำกับเด็กแบบนั้นมันเกินไป แต่อัญชันก็ยังทนได้ ไม่สิ ไม่ใช่แบบนั้น เธอ ปล่อยให้มันไหลผ่านและหลุดรอดไป ต่างหาก การโจมตีที่พุ่งเข้ามาจากมุมที่มองไม่เห็น อัญชันไม่เคยปะทะด้วยตรงๆ เธอเพียงแค่ขยับเท้าไปหนึ่งก้าวเพื่อเปลี่ยนมุม ทำให้พลังทั้งหมดที่พุ่งเข้ามาเสียเป้าหมายไป ทุกครั้งที่ท่าของไฮริชพลาดเป้า จะมีเสียงร่างกายของเขากระแทกกับพื้นเวทีดัง ตึง อากชั่วขณะหนึ่ง เข่าของไฮริชแทบจะทรุดลงไป เขาเสียสมดุลจากการสัมผัสที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยบ้าเอ เขารีบลุกขึ้นมา แต่แววตาของเขาเริ่มฉายแววร้อนรนอย่างเห็นได้ชัด ในหมู่ผู้ชม เริ่มมีบางคนที่สังเกตเห็นแล้ว เธอเห็นทางมวยทั้งหมด ไม่ใช่เห็น แต่เธอกำลัง อ่าน มันต่างหาก ผู้บรรยายตะโกน ไฮริชบุก บุกเข้าไป แต่ก็ไปไม่ถึง อัญชัน นั่นมันอะไรกัน เธอยืนนิ่งๆ แต่เกิดอะไรขึ้น รอยยิ้มหายไปจากใบหน้าของไฮริช เขายังคงตั้งท่าอยู่ แต่ขาของเขาเริ่มสั่น ลมหายใจเริ่มหอบ พละกำลังเริ่มถดถอย ร่างกายยังคงเคลื่อนไหว แต่จิตใจของเขากำลังสับสนวุ่นวายอย่างสมบูรณ์ ล้อกันเล่นหรือไง ทำไมถึงไม่ได้ผลเลย เขาตะโกนพร้อมกับปล่อยหมัดออกไป วินาทีนั้น ดูเหมือนว่าไหล่ของอัญชันจะลอยขึ้นเล็กน้อย แค่นั้นจริงๆ แต่หมัดของเขาก็พลาดเป้าอีกครั้ง แบบนี้จะชนะได้หรอ ไม่รู้สิ แต่รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง ใครคนหนึ่งในหมู่ผู้ชมพึมพำ เมื่อรู้สึกตัวอีกที ทั้งสนามก็เงียบกริบ มีเพียงเสียงหอบหายใจของไฮริชและเสียงลมหายใจที่สม่ำเสมอของอัญชันเท่านั้นที่ดังก้องอยู่ ถ้าดูจากภาพมันก็เหมือนกับภาพสโลโมชั่น ยักษ์ใหญ่ที่กำลังคลุ้มคลั่งกับเด็กสาวที่ไม่ขยับเขยื้อน แต่ฝ่ายที่กำลังสูญเสียพละกำลังกลับเป็นฝ่ายที่คลุ้มคลั่ง และอัญชัน ยังไม่พูดอะไรออกมาเลยแม้แต่คำเดียว ราวกับใจกลางของพายุที่สงบนิ่ง ที่ตรงนั้นมีแก่นกลางที่มั่นคงไม่สั่นคลอนตั้งอยู่ ไฮริชถอยห่างออกมาพลางหอบหายใจทางปาก เฮ้อ มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ ทำไมถึงไม่ได้ผลเลย เสียงที่สิ้นหวังของเขาดังก้องไปทั่วสนาม ก็แน่ล่ะ เขาปล่อยทั้งหมัดทั้งท่าทุ่มไปมากมายขนาดนั้น แต่กลับไม่มีอะไรได้ผลเลย แม้แต่น้อย ใครคนหนึ่งในหมู่ผู้ชมพึมพำขึ้นมาว่า ไม่ใช่ว่าไม่ได้ผล แต่เธอไม่ได้รับมันต่างหากไทม์ไลน์บนโซเชียลมีเดียเริ่มร้อนระอุนี่ไม่ใช่การหลบ ไม่ใช่การป้องกัน แต่เธอกำลังนำทางการโจมตีอยู่หรือเปล่า ใครบางคนย้อนดูวิดีโอและโพสต์คลิปสโลโมชั่น นักวิจารณ์ที่เห็นคลิปนั้นถึงกับพึมพำออกมาว่า เธอกำลังเปลี่ยนตำแหน่งก่อนที่ท่าจะออกมาเสียอีก นั่นไม่ใช่การรับ แต่เป็นการควบคุม พื้นที่ บนพื้นเวที เธอดูเหมือนไม่ได้ขยับไปไหนเลย แต่เมื่อดูในภาพสโลโมชั่น จะเห็นว่าเท้าของเธอขยับเล็กน้อยตามจังหวะการหายใจ ทั้งมือ ไหล่และเอว ก็เคลื่อนไปในตำแหน่งที่ทำให้จุดศูนย์ถ่วงของศัตรูเสียไปอย่างนุ่มนวล และที่สำคัญคือ มันไม่ได้เกิดขึ้นในจังหวะที่ถูกโจมตี แต่เริ่มขึ้นก่อนที่การโจมตีจะเริ่มต้นเสียอีก หรือว่าเธอกำลังคาดการณ์ล่วงหน้า เสียงของใครบางคนสั่นเครือ ทันใดนั้น ผู้บรรยายก็ตะโกนขึ้นมาอย่างไม่ตั้งใจ ล้มแล้ว ไม่ ไม่ใช่ นั่นคือการทิ้งตัว ในจังหวะที่ไฮริชพุ่งเข้ามาด้วยท่าแท็กเกิล อัญชันก็ล้มตัวลงราวกับกำลังกลิ้งไปกับพื้น ทั้งสนามเงียบกริบไปชั่วขณะ แต่ในวินาทีต่อมา มือของอัญชันก็สัมผัสไปที่แผ่นหลังของไฮริชเบาๆ ไฮริชที่เสียสมดุลไม่สามารถทรงตัวได้ ร่างของเขาจึงไถลไปกับพื้นเวที ฟุบ เมื่อกี้เห็นหรือเปล่า ผู้ชมคนหนึ่งพูดด้วยเสียงสั่นเครือ นั่นมันท่ารับของมวยโบราณ ดูเหมือนล้มแต่ไม่ใช่เลย บรรยากาศในสนามเริ่มเปลี่ยนไปอีกครั้ง ไฮริชลุกขึ้นมาด้วยท่าคลานสี่ขา ใบหน้าของเขาไม่ใช่ใบหน้าของแชมเปี้ยนอีกต่อไปแล้ว บ้าเอ๋ย ทุกครั้งที่เขาเหวี่ยงหมัด หยาดเหงื่อก็สาดกระเซ็น แต่อัญชันก็ปล่อยให้มันไหลผ่านไปโดยไม่รับไว้เลย ไม่สิ ต้องบอกว่าเธอทำทีเป็นรับ แต่กลับทำลายการทรงตัวของเขา ต่างหาก เธอไม่ได้ตอบสนองต่อการโจมตี แต่รับมือด้วยการคาดการณ์ล่วงหน้า หรือว่าทั้งหมดนี่ถูกคำนวณไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ผู้ชมที่ดูภาพอยู่ถึงกับหน้าซีด และแล้วภาพสโลโมชั่นก็ถูกฉายอีกครั้ง ต่อศอกที่พุ่งเข้ามาของไฮริชร่างกายของอัญชันเคลื่อนไหวตามราวกับมีแรงดึงดูด สร้างพื้นที่ว่างขึ้นด้านหลังตัวเอง ในชั่วพริบตานั้น ศอกของเขาก็ไร้ผลและจุดศูนย์ถ่วงก็พังทลายลง ในเฟรมถัดไป มือของอัญชันเพียงแค่แตะหลังของเขาเบาๆร่างยักษ์ก็เซไปมา ไม่ใช่ว่าไม่โดน แต่เธอกำลังปัดป่ายมัน ไม่ ไม่ใช่ เธอกำลังนำทาง มันต่างหาก คอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียระเบิดออกมา การเคลื่อนไหวเมื่อกี้ทำเอาขนลุกเลย ศิลปะการต่อสู้มันงดงามขนาดนี้เลยเหรอ นี่ไม่ใช่วิชาแล้ว แต่มันคือปรัชญา นอน ขณะนั้น พ่อครูบุญมา หรี่ตาลงแล้วพึมพำ เริ่มมองเห็นแล้วสินะ แก่นแท้ได้ตั้งมั่นอยู่ภายในตัวของเด็กคนนั้นแล้ว แม้จะไม่มีใครได้ยินเสียงนั้น แต่ฉันได้ยินมันชัดเจน 10 กว่านาทีผ่านไปนับตั้งแต่การแข่งขันเริ่มขึ้น ตอนแรกสายตาของผู้ชมมองเธอเป็นเพียงเด็กที่ไม่มีทางชนะ แต่ตอนนี้สายตาเหล่านั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว นี่มันเป็นสัญญาณของการพลิกกลับมาชนะ ไม่สิ หรือว่าเธอชนะไปแล้วตั้งแต่แรก สิ่งที่กำลังพังทลายลงคือ จิตใจของไฮริสอัญชันยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งท่าทาง การหายใจ หรือแม้แต่สายตา ไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย แต่บรรยากาศทั้งสนามกลับเริ่มหมุนรอบตัวของอัญชัน เป็นแกนกลางอย่างชัดเจน ท่ามกลางความเงียบสงบนั้น ลมหายใจของไฮริชกลับยิ่งหอบกระชั้นขึ้นเรื่อยๆ ถ้าโจมตีไปไม่ถึง มองไม่เห็น จุดศูนย์ถ่วงเสีย ยืนไม่มั่นคง ยิ่งโจมตีเท่าไหร่ ท่าของตัวเองก็ยิ่งพังทลายลงเท่านั้น บันฟุเทคเป็นตัวอะไรกันแน่ นั่นไม่ใช่คำพูดของผู้ชนะ แต่เป็นเสียงของเด็กหลงทาง และดวงตาของอัญชัน ยังไม่เคยจ้องมองไฮริสด้วยความอลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว เธอยังคงยืนหยัดราวดั้งเสาหลักที่ไม่สั่นคลอน ขีดเส้นแบ่งไว้ในใจอย่างชัดเจน เวลาผ่านไปเกือบ 30 นาที การเคลื่อนไหวของไฮริสช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ฝีเท้าหนักอึ้ง หายใจหอบทางปาก เหงื่อไหลราวกับน้ำตก ความมั่นใจ และความหยิ่งผยองของเขาไม่เหลือแม้แต่เงา แต่เขาก็ยังคงยืนอยู่ได้ด้วย ศักดิศรีที่ค้ำจุนร่างกายเอาไว้ ฉันจะจบมันด้วยหมัดนี้แหละ เขารวบรวมพลังทั้งหมดของร่างกาย ทั้งเอวไหล่ และขา บิดตัวแล้วปล่อยหมัดสุดแรงเกิดออกมา พุ่งตรงไปยังอัญชัน ผู้ชมกลั้นหายใจ ผู้บรรยายเงียบกริบ โซเชียลมีเดียหยุดนิ่งไปชั่วขณะ วินาทีนั้น อัญชันไม่ได้ขยับ ไม่สิ เธอขยับไปเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้น เธอเพียงแค่ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังเล็กน้อย ราวกับกำลังหลบสายลม ทันใดนั้น ร่างยักษ์ของไฮริชก็ชกหวืดจนเสียหลักเอนไปข้างหน้า และตรงนั้นเอง มือขวาของอัญชันก็ถูกวางลงไปอย่างแผ่วเบา ไม่ได้พลัก ไม่ได้ออกแรง มันเพียงแค่อยู่ตรงนั้น ราวกับนำทางกระแสม ซุงมอม วินาทีต่อมา ร่างยักษ์ 120 กิโลกรัมก็ไถลไปบนพื้นเวที มันไม่ได้ดูเหมือนถูกซัดให้ล้ม แต่ดูเหมือนเขาล้มไปด้วยตัวเองมากกว่า ผู้ชม ไม่มีใครส่งเสียงออกมาเลย พวกเขาลืมวิธีส่งเสียงไปแล้ว นอน ที่แห่งนั้นมีเพียงความเงียบสงบ ไม่มีเสียงหอบหายใจที่หนักหน่วง ไม่มีการเคลื่อนไหวที่สับสนวุ่นวายอีกต่อไป อัญชันไหวอย่างสุดซึ้ง จุดที่เธอยืนอยู่ เธอคลายท่า ปรับหลังให้ตรง และยืนนิ่งอย่างสงบ ไม่มีการชูกำปั้น ไม่มีท่าดีใจ ไม่จำเป็นต้องตะโกนประกาศชัยชนะ แผ่นหลังของผู้ชนะที่สงบนิ่งยิ่งกว่าใครกำลังบอกเล่าเรื่องราวได้ดีกว่าคำพูดใดๆ พ่อครูบุญมาที่อยู่ในห้องพักพึมพำขึ้นมาว่า นางไม่ได้ใช้วิชา แต่เพียงแค่สัมผัสช่องว่างในใจของคู่ต่อสู้เท่านั้น ใช่แล้ว มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไฮริชที่นอนหงายอยู่บนพื้น พูดออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ ไปไม่ถึง ไม่ว่าจะโจมตีแค่ไหน ก็ไปไม่ถึง นั่นไม่ใช่คำพูดแห่งความพ่ายแพ้ แต่เป็นคำพูดแห่งความเข้าใจ ผู้ชมคนหนึ่งปาดน้ำตา อีกคนหนึ่งยกมือขึ้นท่าบอก ชัยชนะของอัญชันไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่เป็นชัยชนะที่ช่วยสงบความสับสนว้าวุ่น ในตอนนั้นเองที่ทุกคนเข้าใจ นี่ไม่ใช่การต่อสู้ด้วยพละกำลัง แต่เป็นการต่อสู้ด้วยจิตใจ และแล้วทุกคนที่อยู่ในที่นั้นก็ลุกขึ้นยืน ไม่มีใครส่งเสียงออกมา มีเพียงเสียงปรบมือที่ค่อยๆดังขึ้นทีละน้อย จนในที่สุดก็โอบล้อมไปทั่วทั้งสนาม ชัยชนะที่เงียบสงบความแข็งแกร่งที่เงียบสงบแต่มันกลับเป็นสิ่งที่ตราตรึงใจที่สุด แม้การแข่งขันจะจบลงแล้ว แต่ก็ไม่มีใครขยับไปไหน เสียงประกาศผลจากโฆษกในสนามดังขึ้น แต่ไม่มีใครสนใจฟัง ไฮริสที่ยังคงล้มอยู่ ค่อยๆยันตัวลุกขึ้นช้าๆ ในแววตาของเขาไม่มีความเย่อหยิ่งหลงเหลืออยู่อีกแล้ว สิ่งที่ฉันได้เห็นเมื่อสักครู่ คือศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริง เขาพูดด้วยเสียงสั่นเครือ เมื่อได้ยินดังนั้น อัญชันก็เพียงแค่ไว้อีกครั้ง ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใดๆ หากผู้ชนะพูดมากเกินไป มันจะกลายเป็นความโอ้อวด อัญชันรู้ดีในข้อนั้น เธอจึงเลือกที่จะเงียบ และภาพนั้นเองที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใดๆ บนโซเชียลมีเดีย คอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด ผู้ชนะไม่ใช่คนไทย แต่เป็นความเคารพและศักดิศรีต่างหากที่ชนะ มวยโบราณได้กลายเป็นวิถีชีวิตในใจของผมแล้ว นี่ไม่ใช่ชัยชนะด้วยวิชา แต่เป็นจิตใจที่สงบความสับสนต่างหากที่แข็งแกร่ง วิดีโอการแข่งขันแพร่กระจายไปทั่วโลกในพริบตา ผู้ประกาศข่าวชาวอเมริกันกล่าวว่า เธอไม่ได้ใช้กำลังเพื่อเอาชนะ แต่กลับสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด นี่คือปรัชญาแห่งวิถีนักสู้อย่างแท้จริง รายการการศึกษาในยุโรปนำการแข่งขันนี้ไปเป็นบทเรียน อย่าตอบโต้ความโกรธด้วยความโกรธ เพราะมันเป็นเพียงวงจรที่ไม่สิ้นสุด เด็กสาวชาวไทยคนนี้ ได้สอนให้เรารู้ว่า ผู้ที่นำทางด้วยความเงียบสงบต่างหากคือผู้ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง ในขณะเดียวกัน ที่ห้องเรียนมัธยมต้นแห่งหนึ่งในประเทศไทย คุณครูก็กำลังพูดอย่างสงบว่า ความเคารพคือจิตใจที่ให้เกียรติคู่ต่อสู้ แก่นแท้ของศิลปะการต่อสู้คือสภาวะของจิตใจ ไม่ใช่เทคนิคหรือผลลัพธ์ การแข่งขันนี้ได้สอนให้เรารู้ถึงสิ่งนั้นนะ อดีตนักมวยที่นั่งอยู่บนที่นั่งผู้วิจารณ์กล่าวว่า อัญชันไม่ได้ ชนะ แต่เธอนำทาง ต่างหากนำทางความสับสนที่อยู่ในใจของคู่ต่อสู้ นั่นคือที่มาของแก่นแท้มวยโบราณ หลังจากนั้นในห้องพักนักกีถามนักข่าวได้ถามอัญชันว่าทำไมคุณถึงไม่ตอบโต้อะไรเลย ทั้งที่ถูกยั่วยุขนาดนั้น อัญชันเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบสั้นๆว่า เพราะหนูไม่คิดว่าการตอบโต้คือความแข็งแกร่งค่ะ พ่อครูสอนว่า ความโกรธน่ะ ใครๆก็ทำได้ แต่ความเงียบสงบจะทำได้ก็ต่อเมื่อฝึกฝนจิตใจมาแล้วเท่านั้น คำพูดนั้นทำให้นักข่าวถึงกับพูดอะไรไม่ออก แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นมา ที่หน้าสำนักมวยก็มีผู้คนจากต่างแดนเดินทางมาเยี่ยมเยือน อยากพบอัญชัน อยากเรียนกับพ่อครู อยากรู้จักความแข็งแกร่งที่เงียบสงบ ในบรรดาคนเหล่านั้น มีแม้กระทั่งคนที่เคยเยาะเยี่ยมมวยโบราณ แต่พ่อครูบุญมาก็ไม่เคยปฏิเสธใครเลยแม้แต่คนเดียว ไม่มีเหตุผลที่จะปิดประตูใส่ผู้ที่ใฝ่เรียนรู้ วันหนึ่ง เด็กสาวชาวต่างชาติคนหนึ่งถามว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงคืออะไรคะ พ่อครูชี้ไปที่มุมหนึ่งของศาลาฝึกอย่างเงียบๆ ที่นั่นมีร่างของอัญชันที่กำลังทำความสะอาดอย่างขมักเขม้นอยู่เพียงลำพัง มันก็เหมือนกับสิ่งที่เด็กคนนั้นทำอยู่ จิตใจที่สามารถถูพื้นศาลาไปเรื่อยๆได้แม้ไม่มีใครมองเห็น นั่นแหละคือของจริง นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผู้คนจำนวนมากเริ่มมองมวยโบราณในฐานะ วิถีชีวิตไม่ใช่ การต่อสู้ มันไม่ได้มีไว้เพื่อเอาชนะใคร ไม่ได้มีไว้เพื่อเปรียบเทียบกับใคร แต่มีไว้เพื่อจัดระเบียบจิตใจของตนเองในยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวาย นั่นคือวิธีที่เรียกว่ามวยโบราณ ในโลกปัจจุบันนี้ คนที่เสียงดังมักจะดูเหมือนเป็นผู้ชนะ แต่แท้จริงแล้ว ความแข็งแกร่งที่แท้จริงสถิตอยู่ในแผ่นหลังที่ยืนหยัดอย่างเงียบสงบต่างหาก ภาพของอัญชันได้สอนให้เรารู้เช่นนั้น ฉันเองพอได้เห็นแผ่นหลังนั้น ก็เผลอกำหมัดขึ้นมาเลยทีเดียว สงสัยต้องลองยืดดอกเดินอย่างสง่าผ่าเผยขึ้นอีกหน่อยแล้วสินะ มันเป็นการแข่งขันที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นจริงๆ แล้วคุณล่ะ คิดยังไง รู้สึกอะไรจากแผ่นหลังของอัญชันคนนั้นบ้างไหม ภาพที่ไม่ตะโกน ไม่โอ้อวด แต่ชี้นำด้วยจิตใจอย่างสงบนิ่ง ในยุคสมัยนี้มีกระแสว่าต้องทำตัวให้โดดเด่น แต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ความดังของเสียง แต่เป็นความเชื่อมั่นที่ไม่สั่นคลอน ซึ่งสถิตอยู่ในความเงียบสงบต่างหาก ถ้าในใจของคุณมีอะไรที่ลืมไม่ลงหลงเหลืออยู่หลักก็ช่วยเขียนลงในช่องคอมเมนต์ให้หน่อยนะ จะพยายามไม่ลืมเรื่องความเคารพครับ ค่ะ หรือจะลองตั้งเป้าหมายไปที่ความแข็งแกร่งที่เงียบสงบดู แค่คำพูดสั้นๆก็ได้ พวกเราใช้เสียงเหล่านั้นเป็นพลังในการส่งต่อเรื่องราวนี้ และสุดท้ายนี้ ถ้าเรื่องนี้โดนใจคุณแม้เพียงเล็กน้อย ก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะ เราอยากจะส่งต่อเรื่องราวที่บอกเล่าความแข็งแกร่งผ่านแผ่นหลังที่เงียบงัน ไม่ใช่เสียงตะโกน แบบนี้ต่อไปอีกในอนาคตแน่นอน เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น หลังจากเสียงปรบมืออันเงียบสงบนั้นจางหายไป ชื่อของอัญชัน และมวยโบราณก็ไม่ได้ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา แต่เรื่องราวที่น่าสนใจยิ่งกว่ากลับเกิดขึ้นห่างไกลออกไป ที่ประเทศเยอรมนี แกคิดว่าไอ้เจ้าสูรไฮริชนั่นจะกลับไปแล้วยอมแพ้ง่ายๆงั้นหรอ ผิดถนัด แต่การกลับไปของเขาน่ามันเปลี่ยนไปจากเดิมแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยว่า ไฮริชกลับไปที่โรงยิมเก่าของเขา ที่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงเหล็กกระทบกัน เสียงคำราม และหยาดเหงื่อแห่งความทะนงตน แต่ตอนนี้สำหรับเขาแล้ว มันกลับเงียบเชียบและว่างเปล่า เขาลองชกกระสอบทรายที่เคยเป็นคู่ซ้อม แต่หมัดที่เคยหนักหน่วงดุจค้อนเหล็กกลับรู้สึกกลวงโบ พลังของเขายังอยู่ครบ แต่ความหมายของมันหายไปแล้ว เพื่อนนักสู้เข้ามาทักทาย เฮ้ย ไฮริชแพ้ได้ไงวะยายเด็กนั่นมันใช้ไสยศาสตร์หรือไง เมื่อก่อนเขาคงคำรามกลับไปว่าหุบปาก แต่คราวนี้ ไฮริชนิ่งไป เขานึกถึงภาพของอัญชันที่ยืนนิ่งสงบ นึกถึงสัมผัสแผ่วเบาที่ทำให้ร่างมหือมาของเขาล้มลงโดยไร้เรี่ยวแรงต้านทาน ไม่ใช่ไสยศาสตร์ เขาพึมพำมันคือ บางอย่างที่ฉันไม่มี ความพ่ายแพ้ไม่ได้สร้างความอับอายให้เขาอีกต่อไปแล้ว แต่มันจุดประกาย ความสงสัย ที่กัดกินใจเขาอยู่ทุกคืนวัน ทำไมฉันถึงเข้าไปไม่ถึง พลังของฉันหายไปไหนในตอนนั้น คำถามเหล่านี้เวียนอยู่ในหัวจนเขาแทบเป็นบ้า 3 เดือนต่อมา ไฮริชทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาเก็บกระเป๋า ซื้อตั๋วเครื่องบินเที่ยวเดียว และมุ่งหน้ากลับไปยังประเทศไทยอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้มาในฐานะ ราชันผู้ไร้พ่าย แต่มาในฐานะ ผู้แสวงหาที่หลงทาง เขาเดินมาถึงหน้าสำนักของพ่อครูบุญมาในวันที่ฝนตกพรำๆ เขาไม่ได้ตะโกนท้าทาย แต่ยืนนิ่งอยู่หน้าประตู รอคอยอย่างสงบเสงี่ยมจนกระทั่งประตูไม้เปิดออก คนที่ออกมาคืออัญชัน เธอมองเขาด้วยแววตาเรียบนิ่งเหมือนเคย ไม่ได้แปลกใจ ไม่ได้แสดงความรังเกียจ ไฮริชยกมือขึ้นไหว้อย่างงุ่มง่ามและเชื่องช้า เป็นการไหว้ที่ดูไม่เข้ากับร่างกายใหญ่โตของเขาเลยสักนิด ฉันมาเพื่อขอเรียนรู้ อัญชันไม่ได้ตอบอะไร แต่เธอหลีกทางให้เขาเข้ามาด้านใน ที่นั่น พ่อครูบุญมากำลังนั่งจิบน้ำชาอยู่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขามองไฮริชแล้วยิ้มบางๆ ความแข็งแกร่งที่แท้จริง เริ่มต้นจากการยอมรับว่าตนเองไม่รู้อะไรเลย เข้ามาสิ การฝึกของไฮริชไม่ได้เริ่มต้นด้วยการต่อสู้ บทเรียนแรกของเขาคือ การทำความสะอาดศาลาฝึก ใช่แล้ว แกไม่ได้ฟังผิดหรอก ไอ้เจ้าศูนย์เยอรมันคนนั้นต้องคุกเข่าลงแล้ว ใช้ผ้าขี้ริ้วเช็ดพื้นไม้สักทีละแผ่นๆ ตอนแรกเขาก็หงุดหงิด นี่มันอะไรกัน ผมมาเพื่อฝึกฝนนะ พ่อครูบุญมาตอบกลับอย่างใจเย็น นี่แหละคือการฝึกฝน การเช็ดพื้นคือการขัดเกลาจิตใจที่วุ่นวายของเจ้าให้สงบลง ทุกวันไฮริชต้องตื่นแต่เช้ามืด มานั่งสมาธิปรับลมหายใจ แล้วก็ทำความสะอาด เขาไม่ได้แตะต้องคู่ซ้อมเลยแม้แต่น้อย ผ่านไป1 สัปดาห์ เขาทนไม่ไหวอีกต่อไป ผมไม่เข้าใจ แบบนี้มันจะแข็งแกร่งขึ้นได้ยังไง เขาโพล่งขึ้นกลางศาลา อัญชันที่กำลังฝึกยืนนิ่งอยู่ใกล้ๆ หันมามองเป็นครั้งแรก แล้วพูดด้วยเสียงเรียบๆว่า ตอนนั้นที่ท่านล้มลง ไม่ใช่เพราะพลังของข้า แต่เป็นเพราะพลังของท่านเอง ไฮริชขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไง ท่านใช้พลังทั้งหมดเพื่อทำลาย แต่ข้าเพียงแค่เปิดทางให้พลังนั้นไหลผ่านไป เมื่อพลังของท่านไม่มีเป้าหมาย มันก็ย้อนกลับมาทำลายการทรงตัวของท่านเอง สิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้ไม่ใช่การเพิ่มพลัง แต่คือการควบคุมพลังที่ท่านมีอยู่แล้ว คำพูดนั้นราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจของไฮริช เขาเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นมา วันต่อมา ขณะที่เขากำลังเช็ดพื้นอย่างเงียบๆ เขาลองหลับตาลง แล้วจดจ่ออยู่กับสัมผัสของผ้าบนพื้น จังหวะของลมหายใจ ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงมัน ความรู้สึกสงบนิ่งที่อยู่ใจกลางความวุ่นวาย พลังที่ไม่ได้พุ่งไปข้างหน้า แต่แผ่ขยายออกไปรอบตัวอย่างสมดุล เขาเงยหน้าขึ้นมองอัญชันที่กำลังยืนหลับตานิ่งอยู่ และในที่สุดเขาก็เข้าใจ ความแข็งแกร่งของเธอไม่ได้อยู่ที่การเคลื่อนไหว แต่อยู่ที่การไม่เคลื่อนไหว จากวันนั้นเป็นต้นมา ไฮริชไม่เคยบ่นเรื่องการทำความสะอาดอีกเลย เขากลายเป็นศิษย์ที่เงียบขรึมและตั้งใจที่สุดในสำนัก ร่างกายที่เคยแข็งกร้าวดุจเหล็กกล้า เริ่มอ่อนโยนและนุ่มนวลขึ้น การเคลื่อนไหวของเขาไม่ได้เน้นที่การทำลายอีกต่อไป แต่เน้นที่ความลื่นไหล เรื่องราวของโอสูนเยอร์มันผู้กลับใจ แพร่กระจายออกไป กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานที่คู่กับชัยชนะของอัญชัน มันสอนให้โลกรู้ว่า ศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริง ไม่ใช่การสร้างผู้ชนะหรือผู้แพ้ แต่คือการเปลี่ยนศัตรู ให้กลายเป็นศิษย์ แล้วแกคิดว่าไงล่ะ การยอมรับความพ่ายแพ้เพื่อที่จะเรียนรู้ บางทีนั่นอาจจะเป็นความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่กว่าการยืนหยัดเป็นผู้ชนะเสียอีกว่าไหม ถ้าแกเคยต้องก้มหัวเพื่อเรียนรู้บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ก็ลองเล่าให้ฟังในคอมเมนต์บ้างสิ ข้าจะรออ่านอยู่ตรงนี้แหละ